ขอเพลงมีคนขอเพลง
เนี่ยใกล้กันเลย
5 6 7เราต่างรู้ดี
ยัง
ร้องไงอ่ะ
A flat กดไงอ่ะ
คีย์ต่ำแน่เลย
A flat กดไงอ่ะ
เอา
ปกติกด A ไหม
อ่ะ
A แบบภาพอะ กด A ภาพเป็นปะ มาเริ่ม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 จุดที่ห้านั่นแหละหยุดกลับมาช่องหนึ่ง กลับเหมือนเดิม นั่นแหละดีด ใช่
ก็คืออย่างนี้เหรอ
แล้วก็มันมี A flat ด้วยเหรอเพลงเนี้ย
เออ A flat major 7ด้วย 11ใช่ไหม
เสื้อสวยอ่ะ
ไม่ใช่ A flat
ฮะ
เสื้อเขาเหรอ
มันเป็น C major 7
Supergirl
F
F
เธอเองก็มีใคร B flat
ฮะ
B flat
ตอนตัดผมเหมือนเด็กมัธยม
เออ
แล้วก็ G G G7 เลย
เนาะเหมือนเด็ก อ่ะ
แล้วก็ผมไม่รู้เรื่องแล้วผมมัวละ
อ่า
ฉันรู้ว่าผิด ถ้าคิดจะชอบกัน
มันต้องเป็น A อ่ะ
เอ้ยพี่เล่นนี่พี่เล่น
ขึ้นดีด
แล้ว แต่ละคนจะคิดเลยเธอ ตรงไหนเนี่ย
เอาเท่าไหนเนี่ย
ตั้งแต่แรก
เราต่างกันรู้ดี
ก็เห็นพี่เล่นยังไม่ได้ไงก็เลย
นี่ เด้งมานั่นแหละ
เด้ง
หลอนเลย
เด้งอะ
ไอพี่ดูรูปเมื่อ
เธอ
ตลอด
วานหน่อยที่ถ่ายเมื่อวาน
เองก็มีใคร
ผมถ่ายได้ 5-6 คนเนี่ย
แต่ฉันก็มีของฉัน ฉันรู้ว่าผิด ถ้าคิดจะชอบกัน
อีกอยู่ตัวเดียว D O D flat อีก
แต่ยากเหลือเกินกับการจะห้ามใจ เธอต่างก็เหมือนไฟ ฉันเหมือนกับน้ำมัน ทิ้งไว้ไกลกันก็ติดไฟ เผาผลาญทุกอย่างเผาผลาญทั้งจิตใจ ฉันคิดว่าเราอย่าใกล้กันเลย ก่อนที่ใครสักคนจะคิดเลยเธอจะคิดให้มันมากกว่านี้มันคงไม่ดีเท่าไร ก่อนที่ใครสักคนจะเริ่มทำผิดฉันคิดว่าควรหยุดดีไหม อย่าปล่อยเอาไว้ให้มันล
นี่ใครุพี่กับใครกับใครพี่ภูมิกับใครอะ
กลา ม
พี่วงกับแม็ก
ใช่เหรอ
ต่อจากอ๋อ
วันนี
ยัง
้
เรา <coughs> ต่างกันละกัน
ฉันนั้นต้องการเธอ
ฉันนั่งเฝ้ามองเธอเขา
โอ้ย
ดูมีความสุขสายตาที่เธอ
ถึงไหนแล้วโอ้ย
ทุกอย่างแต่สิ่งที่เป็นเรื่องสำคัญ
นั่นคือ
นั่นคือสายตาของเธอ
โอ้
นะต่อจากวันนี้
ต่
ต่อจากวัน
อจากว่านี้อ๋อพี่แหละเป็นเพียงความหลัง
เอ กดไงใน A flat A B C C A
ไม่จบเพลงไปแล้วจริงๆ
B B flat A เนี่ยกดนี่ขี้โกงมากเลย แล้วจากวันนี้
โหเปิดรูปเวแล้ว
เปลี่ยนเพลงเปลี่ยนเพลงคอร์ดยากมากเลย
ถึงพี่วี
วันนี้เวไปดรีมเวิลด์แล้วไปเที่ยวอะ
อะไรนะพี่
เวไปดรีมเวิลด์
อ้าวยังไม่ได้กดถ่ายเลยอะไรนะ
อยู่แถวบ้านน้องอ่ะ
เหนื่อยล้าจริง
แต่เขียนว่าคิดถึงพี่เว
ลองดู
เปลี่ยนเธอไม่ได้ ความรักที่ให้เธอมาเมื่อน้ำซึมพื้นทราย ยิ่งเติมยิ่งหายมาเท่าไรก็ไม่พอ รู้ไหมมันท้อ ความพยายามไม่เคยมีความหมายกับคนอย่างเธอ
เหมือนกัน
ต่อให้ทุ่มเท ด้วยใจ ทั้งใจ
วินเวดีว่ากับรีโวครับ
ฉันทำด้วยรัก แต่เธอมองความรักฉันมีค่า
แล้วหมวดก็ได้มาฮาร์ดโกออนแล้ว ก็หนังก็ได้พวกแบบ
แค่ไห
อันเนี้ย
น โอ้ อยากใช้ความดี ชนะใจกัน น้องไม่ได้
คือพวกบียองเซ่อะ
ฮะ
แล้วก็หนังก็ได้ร้องเคซี่เลย
Got me looking so crazy right now, your love got me looking so crazy right now, looking so crazy love got me
ใจ
looking so crazy love.
ละ รับรู้บ้างไหม ว่าหัวใจเธอไม่มี บอกฉันที
เวทีระเบิด
ฮะจันตัวระเบิดก่อนเหนื่อยท่อนหลังไม่ร้องเลย <laughs> เต้นอย่างเดียว ก็ให้ทุ่มเท
ขอเล่มหนึ่ง ไม่ตกใจ
<laughs> เออใช่
ใครใส่ยานวดอ่ะ
เอ็มปวดหลัง
อ๋อ
<laughs> เสียงไม่มี
เดี๋ยวทำเล่นก่อน โหอย่างเฟี้ยว
มีขยายให้มันใหญ่ไหม
ไม่วะ
เป็นเพลงนี้ที่คำหยาบอยู่ในเพลง
ไม่มั้งมันก็ขยาย
มันร้องอย่างนี้จริงอ่ะ น่าตกใจ
ดูถุงใต้ตาน้อยลงปะ
ใช่
คอนซีลเลอร์ที่เขาให้มาดีมากเลย
เจ๋งปะ
ถุงใต้ตาน้อยลงปะ
เนียนเลย
พี่เขียนเหรอ
เออแค่ตึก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 แบบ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 
พี่ไม่กล้าใช้เพราะว่าไม่รู้จะใช้ทำไม
ผู้ชายไม่ใช้เอามาให้น้ำเดี๋ยวนี้เลย
<laughs> อยู่บ้านก็ยังไม่ค่อยใช้ปะ ค่อยไปใช้แบบตอนแบบ
นี่ดูถุงใต้ตาน้อยลงปะ
ออกไปทำงาน ใช้คอนซีลเลอร์เหรอ
โอ้ แต่มันก็ยังบวมอยู่ดีเนาะ
เมย์อยากใช้นะแต่ว่าไม่มีสีของเมย์
อุ้ย
What
What is it กินอะไรดีอ่ะ กินกันเสร็จหมดแล้วเหรอ
พี่แมวมาแล้ว
ไหนอ่ะ
ห้องน้ำอยู่
ฮะ
จริงไหมเนี่ยเข้าห้องน้ำอยู่แต่ไม่เห็นตอนนี้เลยเข้าไปเลยนะ
อะไรนะ เรา เราจะมีข้าวเที่ยงไหม
เหมือนตอนที่เข้ามาในห้องน้ำแล้วเมื่อวานผมไปปอนอึอยู่
ต่อไป
เราจะมี
แต่
คน
ข้าวเที่ยง
ตอนเดินเข้ามา
ที่เธอไม่
ไหมอะ
ว่าผมซ้อมโอเคนะครับมันอยู่
ยอมรับกับคนที่เธอบอกว่ารัก
อ๋อ
โหโห
โดนแซวเลย
เราจะมีข้าวเที่ยงไหมอะ
อาจจะเที่ยวแล้วก็ได้
งั้นจะได้กินเลยไง เล่นไอ้นี่กันดีกว่า
ซ่อนแอบ
ตำรวจจับผู้ร้าย
วันนี้กางเกงแบบฟิตมากเลยไม่อยากเล่นซ่อนแอบเลยเนี่ย
ซ่อนแอบมัน ที่มันไอ้นี่แล้วไง
รู้ไหม
ปล่อยใจช้าๆล่องลอยข้ามคืนแห่งฝัน มองดูฝน ลอยผ่านใจดวงนี้ก็มีแต่เธอทั้งนั้น ทุกคำลำพัน
หรอ
เตือนนะ
อีกแล้วเหรอ
อยากให้เธอรู้
จริงอ่ะ
ไม่รู้
อะไรนะ
ให้เธอรู้
ไม่รู้
ให้เธอรู้ ความรัก จะกอดเธอไปจนเช้าแสงดาวกระทบที่ผ่านฉันให้ไออุ่นกายเราผูกกันฉันนั้นรักเธอเหลือเกิน
จะกอดเธออยู่อย่างนี้
เจ๊แม่งตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนะจะเอาไง
ข้ามคืนผ่านพ้นราตรีนี้
จูบจนสิ้นสายแห่งชีวิตก็ยังรักเธอเหลือเกินเหมือนเดิมเลยเหลือเกิน
ไม่เป็น
น้อยของวัชรวลีใช่ไหม
ชอบอ่ะชอบมากเลยอ่ะ ร้องให้ฟังหน่อยดิ
ฉันไม่เคยดังแรง
เหมือนตอนนี้ หรือว่าตอนไหนโอ้
ฉันคือคน แต่ฉันนั้น
แต่รักฉันยิ่งใหญ่ใหญ่กว่าใคร
ร้องเป็น
แต่คงรู้จริง
จริงเหรอว่าชาวกะเหรี่ยงอะ
ยังคงมีแค่เธอและต่อไป
เคยฟังอยู่
จำคอร์ดไม่ได้อะ แล้วถ้าสมมติได้คอร์ดนี้ไปเลยฮะ
จนสุดท้ายกายแตกสลาย
คงเดินผ่านนี้ หรือว่าตอนไหนเตรียมดอกไม้
โอ้
จำได้เลยมันมาพร้อมๆกันแล้วคอร์ดเนี้ยเว้ย
ที่สวยที่สุดเอ้า
ฮะ
ที่คิดว่าจะหาได้
What is it เดี๋ยวหารูปใหม่
ยังคงมีแค่เธอและต่อไป ยังคงมีแค่เธอทน
เพลงนี้ก็เพราะ
เอา
สุดท้ายกาย แต่สลายในวันที่ฉันหมดลมจากไป
อ๋อ ร้องไงนะ
เรียบร้อยน้อง
ชื่อเธอความรักไม่เคย
โอ้ย สวยมาก
เอาท่อนฮุกปะ
มันฮุกยังไงมาท่อนฮุก
อืมชอบ
ขอแฟ้มหน่อย แฟ้มกับซอง แฟ้มกับ
แฟ้มกับซอง
พี่เอากระเป๋าให้หน่อยค่ะ
เฮ้ยเราจะบอก
กระเป๋าอะไร
นี่วันนั้นเปิดมาใครเปิดเพลงนี้นะ
ซอง
โอ้โห
Thank you, you're welcome to Thailand.
ซองอยู่ไหนไม่รู้อะหาซองไม่
โอ้
มันสถิตอยู่ในใจ
เจออะ
แค่สอง
ชาย